อือหือ มองไปทางไหนก็ขาวใส ไม่ว่าจะเนื้อนอกหรือเนื้อใน บอกเลยครับว่าเธอคนนี้มีทีเด็ดช่วงแรกๆก็ยังขัดขืนท่านประธาน แต่พอเวลาผ่านไปไม่นาน อาการเนี่ยก็เริ่มออก ซึ่งก็ไม่ต้องบอกเพราะผมเป็นท่านประธานเนี่ยผมก็ทำ
คำเตือนของคลิปนี้นะครับ มีเนื้อหาการสปอยและภาพต่างๆ นานา ถ้าไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย แล้วก็ขอล่วงเลยไปเลยนะครับกับการสปอย เมื่อผู้เล่นใหม่อยากเลื่อนยศไวจะมีวิธีไหนง่ายกว่าวิธีนี้ จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลย เข้าเรื่องเลยนะครับณบริษัทแห่งหนึ่ง เราก็จะได้เจอพนักงานออฟฟิศกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังทำงาน ซึ่งถ้าแค่มองผ่านๆเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าคนไหนคือนางเอก ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็รับหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลเอกสาร แต่ก็นั่งอยู่ได้ไม่นานครับตัวหัวหน้าเนี่ยก็เรียกใช้ไหนมาซิมาใกล้ๆขอมองดูหน่อยว่าอะไรอยู่ใต้กระโปรงคือเอาง่ายๆครับด้วยความที่ว่าเธอคนนี้เนี่ยสวยและน่ากินท่านประธานของเราเนี่ยก็อยู่ไม่นิ่งได้โอกาสเนี่ยก็เอาแต่จ้องมองนี่ขนาดแค่ของหล่นยังมองตาแทบถลนแถมกัดฟันแบบโคตรหื่นพอเธอทำงานเสร็จเนี่ยก็ได้กลับไปนั่งที่เดิมแต่เพิ่มเติมคือเหมือนหัวหน้าเนี่ยจะทนไม่ไหวขอสักนิดให้พี่ได้เดินเข้าไปใกล้ๆจากนั้นก็ทำการโอบไหล่แล้วก็บอกนางเอกด้วยความเป็นห่วงเป็นใยว่าทำงานของเธอให้เสร็จภายในวันนี้แล้วนางเอกเนี่ยก็ทำต่อไปยาวๆเลยครับจนเกือบ3 ทุ่มหลังจากที่นั่งกุ้มมาทั้งวันเนี่ยก็ได้เวลาเลิกงานตัวนางเอกเนี่ยก็กำลังจะกลับบ้านแต่เวลาก็ผ่านไปไม่นานหัวหน้าเนี่ยก็เดินเข้ามาอีกแถมรอบนี้เนี่ยก็ยังเอางานมากองให้เพิ่มบอกให้เริ่มจัดการงานเอกสารพวกนี้ให้ทีซึ่งตัวนางเอกก็เป็นคนแบบนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับต้องทำงานต่อส่วนตัวหัวหน้าเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนนะครับยังเข้ามาคลอเคลียแทบจะลงลิ้นเลียไปที่ต้นคอแล้วก็มาถึงฉากที่ไม่ต้องอ้อหลอท่านประธานก็จับนางเอกของเราดูดดื่มกันไปเลยครับกลางออฟฟิศตัดภาพไปในวันต่อมานะห้องประชุมระหว่างที่นั่งคุยกันหัวหน้าเนี่ยก็หาอะไรทำแก้เซ็งแกล้งทำกระดาษหล่นให้นางเอกเนี่ยก้มลงไปเก็บแถมสะกิดส่งซิกให้สัญญาณนางเอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกซึ่งฉากนี้แหละครับโคตรตาตึงใจบอกว่าตรงนี้ก็ได้ไม่มีใครเห็นซึ่งมันก็มีแค่ฉากกั้นแผ่นเดียวบางๆกั้นไว้แล้วท่านประธานก็ใส่นางเอกไปแบบถึงใจบอกเลยครับว่าฉากนี้ปลอดภัยไม่ต้องกลัวคนมองแล้วภาพเนี่ยก็ตัดไปต่อในคืนถัดมาซึ่งทุกคนในออฟฟิศเนี่ยก็ได้กลับบ้านกันไปหมดแล้วเหลือเพียงแค่นางเอกคนเดียวที่อยู่ทำโอทีซึ่งนางเอกเนี่ยก็ได้ขอร้องนะครับให้ไอ้แว่นเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนแต่นางเอกเนี่ยก็ต้องหน้าเจื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนมันเนี่ยปฏิเสธพอดีว่าฉันเนี่ยมีนัดทานข้าวกับคนที่บ้านคงอยู่เป็นเพื่อนเธอไม่ได้จริงๆแล้วหัวหน้าเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับไล่ให้ไอ้แว่นหน้าจืดจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเองแล้วพอไอ้แว่นเดินจากไปนางเอกหน้าใสของเราก็นั่งซึมซึ่งนางเอกเนี่ยก็มองหน้าเลยครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรอย่าช้าเลยครับผมเองก็สงสัยซึ่งหัวหน้าเนี่ยก็เริ่มจากการแตะไหล่พร้อมกับพูดข้างหูแบบจริงใจว่าฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วก็ตามนั้นเลยครับหนังก็ฟาดกันไปเต็มที่เวลาที่เหลืออยู่นี้ก็โดน OT ไปเลยครับเต็มๆจนช่วงหลังๆนางเอกเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆเรียกได้ว่าโดนท่านประธานทำการบ้านทุกวันจนติดใจได้แต่คิดแล้วก็สงสัยหรือว่าตัวฉันเองเนี่ยต้องการหัวหน้าจริงๆแล้วก็ยืนติ้วตัวเองไปแบบนิ่งๆแต่ยังไม่ทันล้วงโดนติ่งตัวหัวหน้าเนี่ยก็ตามเข้ามากลายเป็นว่าไม่ต้องเปลืองแรงเลยครับท่านประธานเนี่ยทำให้ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็เหมือนทั้งคู่จะพัฒนาความสัมพันธ์มาขายงานด้วยกันแต่ก็ไม่ยอมแยกห้องแถมชุดที่เธอใส่มายังสั้นจนเห็นเลี้ยวขาส่วนท่านประธานก็ไม่รอช้ารีบให้นางเอกของเราถอดออกทีละชิ้นอ่ะให้ดูแค่นี้พอส่วนถ้าใครอยากดูลีลาของเธอต่อก็ตามไปตามกันได้วาร์ปอยู่ท้ายคลิปและฉากนี้ก็เป็นฉากสุดท้ายหัวหน้าก็ได้ฟาดนางเอกจนเสร็จแล้วหนังมันก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพนักงานคนสวยที่ผมนำมาสปอยให้ฟังในวันนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าของดีอยู่หลังฉากกระดาน ก็ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ